กรุงเทพได้กินแบบในเมืองอ่ะ
เนี่ยลูกจะเป็นแบบเนี้ย <laughs> ลูกจะเป็นแบบเนี้ยแต่อร่อยมาก
ดูไม่เหมือนไข่นกกระทาโอ้มีไส้เยอะนะครับทุกคนว้า ต้องกินกับข้าวนะเอาจริงๆ
นี่คืออะไรเนี่ย
โอ้โห ขอโทษนะลูกพ่อก็จอดรถไม่เก่งอ่ะ 반갑습니다 여러분 สวัสดีครับผมยุนนะครับเป็นคนเกาหลีอยู่ที่ราชบุรีนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่อยู่ที่ราชบุรีนะจ๊ะเรากำลังจะไปกรุงเทพเพราะว่าที่กรุงเทพมีงานนะครับทุกคนเราไป2วัน1คืนนะนอน1คืนด้วยแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนผมจะไปเปลี่ยนทะเบียนรถก่อนหลายคนถามว่ารถยูนะทำไมยังทะเบียนป้ายแบบสีแดงๆใช่ไหมครับคือวันนี้แหละ <laughs> วันนี้จะไปวันนี้จะพึ่งได้แล้วก็วันนี้ไปเปลี่ยนป้ายก่อนส้มบอกว่าส้มมาพาผมไปกินอะไรอร่อยอร่อยนะครับส้มมีอะไรแบบร้านอาหารแนะนำเยอะก็เลยวันนี้ไปกินข้าวอร่อยอร่อยด้วยแล้วก็นอนคืนหนึ่งด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีงานอะไรปุ๊บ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 อย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็รอดูนะเราว่าได้หมายเลขอะไรเดี๋ยวจะซื้อลอตเตอรี่ได้ไง จ้าจานถึงแล้วนะจ๊ะทุกคนกรุงเทพว้าเธอได้กินแบบในเมืองอ่ะได้กินกรุงเทพมากเลยอ่ะที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนายอ้วนค่ะ ตรงสะพานกลับรถเส้นกาญจนา ร้านนี้นะมีเจ้าเดียวนะเขาไม่มีสาขานะ ถ้าเราอยากจะกินต้องมากินที่นี่ที่เดียว แล้วก็ที่นี่มีอร่อยอะไรรู้ป่ะ
อะไร
ไข่นกกระทาเด็ดมาก รูปมันจะไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่ารสชาติดีมากเลย
เขาชอบไข่นกกระทะเขาก็ชิมแล้วก็รู้อร่อยหรือไม่อร่อย จะเอาเท่าไหร่ดี
100ไหม
100 100ก็เยอะนะจริงๆ
เอาเท่าไหร่
จะซื้อไปก่อนเพราะว่าเราถ้ากลับไปยังไม่ได้กินไง
ถ้าตอนเที่ยงอ่ะคนยืนรอเต็มเลยตรงเนี้ยเออ
เหรอ ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะ100เยอะนะจ่ายตังค์ยัง
ใส่แล้ว
อ่ะ อันนี้เกาเหลาเนื้อ เขาชอบเนื้อแบบเนี้ย นี่แหละเขาบอกว่าเคยอยากกินไงเขาเคยอยากกินก็นี่แหละ โอ้มีไส้เยอะนะครับทุกคน
ระหว่างที่รอใช่ไหมอย่าเพิ่งกิน เธอลองชิมอันนี้ก่อน ทุกโต๊ะอ่ะ
โหเธอเราซื้อ100 บาทเยอะเกินไปเปล่า
ไม่เยอะหรอก
นะเอาจริงๆนะเขามีอะไรจะพูดอ่ะทุกโต๊ะใช่ไหมครับซื้ออันนี้นะ
ทุกคนเลย
ทุกโต๊ะมีนะ
เราไม่ได้ซื้อน้อยๆนะ ซื้อหลายถุง
แต่จริงๆอ่ะส้มพูดถึงแล้วนะครับทุกคนแบบหน้าตาก็ไม่สวยหน่อยดูแล้วก็ไม่เหมือนไข่นกกระทานะเอาจริงๆ
ที่นี่เน้นอร่อยค่ะ เธอไม่เคยกินแบบที่อื่นแน่นอน
เห็นไหมเสียงได้เห็นเสียงปะเขารู้สึกนะ
อืม
ต่างกันยังไงหนึ่งลูกไม่ใหญ่
อืม
ปกติซื้อร้านที่อื่นใช่ไหม
ลูกกลมๆ
ลูกกลมๆลูกใหญ่แล้วก็ข้างในแบบเหนียวเหนียวนิดนึงใช่ไหมครับแล้วอันเนี้ยแบบกลมมากกว่า เพราะว่าลูกเล็กไง
ที่อื่นนะเขาจะทำลูกกลมสวยใช่ไหมแต่ที่เนี่ยลูกจะเป็นแบบเนี้ย <laughs> ลูกจะเป็นแบบเนี้ยแต่อร่อยมาก
ดูไม่เหมือนไข่นกกระทาคุณลุงเห็นไหมเมื่อกี้คุณลุงก็ขยำใช่ไหมมาแบบตั้งใจขยำใช่ไหม เมื่อก่อนเราอะทำไข่นกกระทาแล้วก็ออกมาดูไม่ดีเพราะว่าอะไรคนไม่เก่งไงถ้าอย่างนี้นะ1 ถุง 50 บาทใช่ไหมแป๊บเดียวกินหมดแหละฉันเชื่อเขาเอาจริงๆ100 บาทถูกแล้ว แหมเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวกินที่ไหนก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอแล้วแต่ปรุง
เธอดูนู่นนี่หันกล้องไปด้วย
ทำไมอ่ะ อ๋อ <laughs> อะไรนะ
ไม่ให้ดูถูกปรุง แล้วต้องเป็นน้ำส้มแบบนี้ด้วยนะ
นี่อะไรอ่ะน้ำจิ้ม
น้ำส้มอร่อย
ซีฟู้ด
เขาขอเวลาปรุงหน่อยเธอไปที่อื่นก่อนหันไปที่อื่น
ไม่ปวดสุดก็ได้มั้งโอ้โหโอ้โหขนาดนั้น
หมูจ้า
ขอบคุณครับ
เกาเหลาหมู
เกาเหลาหมู
เส้นหมี่หมู
เส้นหมี่หมู
น่ากินอ่ะ
นี่ ที่นี่ราคา60นะ
เป็น 60ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าพิเศษ80
60แต่ว่าข้างในมีเครื่องเยอะนะครับเอาจริงๆไข่นกกระทากินหยุดกินไม่ได้เลย เอาจริงๆอ่ะมาที่นี่เพราะว่าไข่นกกระทาอย่างเดียวก็ได้นะ หยุดกินไม่ได้เลยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
เผื่อว่าไว้จิ้มแบบจิ้มไง
อ๋อถ้าเนื้อมาจิ้มอยู่ตรงนี้เหรอกินอยู่ตรงนี้อย่างนี้ก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดอ๋อแบบได้กินแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดนิดนึงนะครับ อ๋อกินเป็นหมูกันมากนะแล้วก็อันเนี้ย เมื่อวานนะเรายังกินนะไส้ย่างสไตล์แบบเกาหลีใช่ไหม
อันนี้ไส้ออก
อันนี้อาจจะไส้นะไส้วัว เขาชอบอันเนี้ยเผ็ดเปรี้ยวนะเผ็ดเปรี้ยวเขาชอบอ่ะ
เขากินร้านนี้มาเป็น10
เข้มข้นนะ
ปีแล้วนะ
ว้า เมื่อก่อนเขาบอกว่าอะไร ก๋วยเตี๋ยวแบบที่ไหนที่ไหนก็เหมือนกันใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะไม่เหมือนกันนะน้ำซุปไม่เหมือน
เธออะเป็นคนที่ชอบกินน้ำซุปใช่ไหมลองกินน้ำซุป original ดิแบบไม่ปรุง
ไม่ปรุงก็อร่อยนะ
ค่ะ
เขาก็แบบไม่ปรุงก็กินได้นะปกติอะตอนผมกินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ปรุงอะไรเลยใช่ไหมครับ นี่แหละ
หมูตุ๋นหมูตุ๋น
ว้าเขาชอบมากอ่ะ น้ำไหลแบบ ว้า
กินจิ้มอย่างเดียวเลยเหรอ
อันนี้หมูใช่ไหมครับ
ตุ๋น
ต้องกินกับข้าวนะเอาจริงๆ
อร่อยไหมคะ ร้านนี้เป็นไงที่เขาแนะนำ
ทุกคนผมมาลืมมาก่อนนะครับโซมาเป็นคนกรุงเทพมาก่อนใช่ไหม
อืม
เขาก็ลืมหลายแบบหลายวันแล้วว่าหลายเดือนแล้วว่า แล้วก็เนี่ยอะไรผักคีริ้วเขาชอบอ่ะผมกำลังจะหา เนื้อตุ๋นหรือว่าก๋วยเตี๋ยวแบบเนื้ออร่อยอร่อยนะครับแล้วก็สุดท้ายอะวันนี้ผมได้กินนะรู้สึกดีใจมากเลยเอาจริงๆผมรู้สึกนะครับทุกคน ผมเริ่มจะรู้เกี่ยวกับประเทศไทยเยอะนะเพราะว่าเมื่อก่อนนะ ผมก็แบบไม่รู้ไข่นกกระทาใช่ไหมครับก็เลยส้มอ่ะแบบพาไปกินอร่อยอร่อยแล้วเลยก็แบบไม่รู้ว่าอร่อยกว่า
อร่อยที่สุดคืออะไร
ทุกคนดูนะครับดูหน้าตาหน่อยนะครับ อันนี้ใครจะคิดว่าไข่นกกระทาแต่ว่ารสชาติอ่ะสุดยอดนะ เริ่มเต็มเมื่อวันนะครับทุกคนส้มบอกว่า เธอถ้าไปกินข้าวที่ร้านอาหารเขาแนะนำมาเธอก็ชอบมากอะไรเนี่ยเธอก็เพิ่งเริ่มเต็มเมื่อวานใช่ไหม แล้วก็ผมรู้สึกว่า ก็อร่อยก็แบบอร่อยก็อร่อยนะดิอร่อยก็อร่อยแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบอร่อยมากอ่ะทุกคน ผมจะพูดใหม่นะครับก๋วยเตี๋ยวอ่ะกินที่ไหนก็แบบรสชาติไม่เหมือนนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วแต่ปรุงรสนะครับถ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะไม่ปรุงรสก็อร่อยจริงๆใช่ไหมปกติ <coughs> คนต่างชาติใช่ไหมครับหาร้านอาหารที่อร่อยอร่อยยากนะปกติคนต่างชาติกินข้าวที่ไหนกินข้าวที่ห้างหรือว่าแบบ
เออใช่ใช่ใช่
ที่แบบร้านอาหารแบบดังๆแบบใหญ่ๆใช่ไหมครับไม่มีใครแนะนำว่าร้านอาหารแบบที่ข้างในซอยอะไรเงี้ย
อืม
ติดกับถนนอะไรเงี้ยก็เลยคนต่างชาติแบบ หายากไง
เขาเรียกร้านลับคนไทย
เออร้านลับคนไทยอ่ะ
ส่วนมากคนไทยจะรู้
ใช่
เขาชอบร้านนี้เพราะอะไรวะคนเยอะมากแต่เขาทำเร็วมากรอไม่ถึง5 นาทีอะ
เมื่อกี้สั่งไม่กี่นาทีใช่ไหมครับก็มาปั๊มนะ
ยังไม่ทันถ่ายคลิปเลยอะสั่งเสร็จอะมาแล้ว
จริงๆนะเราต้องไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเยอะนะเพราะว่าโลกนี้แบบใหญ่มากใช่ไหมที่เกาหลีเรียกว่า세상은 넓고 먹을 것은 많다ในโลกอะใหญ่แล้วก็มีอะไรกินเยอะถ้าใครที่มาร้านที่นี่ใช่ไหมครับ
อืม
ลองจิ้มกินเลยนะครับอร่อยมากอ่ะ ผมชอบอันนี้มากอ่ะเพื่อนผมชอบ ร้านนี้ร้านแบบนี้แน่นอน
อืม
แต่ว่า ร้านนี้ไม่ขายโซจูไง
อืม
ถ้าขายโซจูนะโอ้โหอยู่ที่ร้านนี้อยู่ที่ร้านนี้ประมาณ10 ชั่วโมงก็ได้เอาพูดจริงๆแล้วก็ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต้องไปเปลี่ยนป้ายก่อน
อืม
จริงๆผมก็อยากรู้ว่าส้มมาเลือกทะเบียนรถอะไรส้มก็ยังไม่บอกผมด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวลองดูแล้วกัน 여러분 지금 번호판을 바꾸러 왔습니다. 근데 번호판에 대해서도 좀 할 말이 있는 게 태국에서는 차를 사면은 빨간색 번호판을 먼저 주잖아요. 그 다음에 이제 흰색 번호판을 바꿔주는데 한국은 그런 게 없습니다. 한국은 무조건 차를 사면은 차가 출고될 때까지 기다렸다가 바로 그냥 흰색 번호판을 박아서 나오기 때문에 처음에 빨간색 이거 번호판 봤을 때 그냥 저 차는 뭐지? 저 차는 좀 특별한 사람인가? 아니면 뭐 좀 고위 간부인가? 이런 생각을 좀 했어요. 북한같이. 근데 그게 아니었어요. ตอนนี้เขาพูดได้ไหมเราหมายเลขอะไรผมก็เห็นแล้วนะหมายเลขอะไรหมายเลขอย่างเดียว21218นะครับ218ต้องมาจอง218เพราะว่าอะไรรถเราออกมา เดือน2ไม่ใช่วันที่21เดือน8แล้วก็ต้นแรกๆเราอยากมีเฟดใช่ไหมครับ2คน
ลูกแฝด
ลูกเฟด2คนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมีอีกหนึ่งคนใช่ไหมครับทั้งหมด2คน1คนแล้วก็เป็ดหมายเลขเป็ดคือ
ลัคกี้
ลัคกี้อ่ะหมายเลขที่ผมชอบที่สุดก็เลยส่งมาแบบจองให้แบบเนี้ย ฉลาดเนาะเก่งมากเลยเนาะเดี๋ยววันนี้ผมก็บอกหมายเลขเพราะว่าอะไรเพราะว่าเผื่อให้แม่กับนัททิมนะครับ แล้วก็แม่นะแม่เคยซื้อลอตเตอรี่หมายเลขมอเตอร์ไซค์ผม ก็เลยถูกแล้วนะเคยมีคนเขียนคอมเมนต์ด้วยไม่ใช่เหรอซื้อลอตเตอรี่ตามป้ายแดงอ่ะแล้วก็แบบถูกก็เลยผมก็แค่พูดเฉยๆใครจะมีโชคเรื่องนี้หรือว่าใครจะถูกใช่ไหมครับแบ่งกันนะแบ่งกันใช้ด้วยนะ ทำธุรกิจด้วยกันนะ เปลี่ยนเลขแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่ไงเธอก็ ไปสีแดงไม่มีแล้วว่าเขาจะไปสีแดงอ่ะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ทุกคน ขอโทษนะลูกพ่อขอโทษขอโทษนะพ่อทำให้ลูกเป็นลิสีดวงอ่ะ พ่อก็จนรถไม่เก่งอ่ะ เข้ามาโรงแรมแล้วนะครับทุกคน ทุกคนนี่คือกรุงเทพจริงๆอ่ะเรามีงานพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าแบบเช้าเช้าก็เลยเรามาก่อน1วันเราพักนิดนึงนะครับทุกคนพักนิดนึงแล้วก็ผมก็ต้องไปตัดผมด้วยแล้วก็ซื้อของนิดๆด้วยอะไรอย่างนี้นะคลิปนี้อ่ะผมก็อยากจะแบบถ่ายสไตล์แบบ vlog นะครับทุกคนแต่ว่า vlog ก็ยากเหมือนกันเนาะใครไม่เป็นอ่ะผมก็ไม่เคยถ่าย vlog มาก่อนอ่ะก็เลยผมวันนี้ผมก็แบบถ่ายมั่วๆไปทั้งหมดนะครับทุกคนไปไหนก็แบบกินอะไรก็คุยอะไรก็แบบถ่ายไปก่อนนะโอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมแค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้า